คอเคล็ดอะค่ะ
โอ้โหอันนั้นอันนั้นน่ะเป็นความซวย
อ๋อ
ใช่เพราะว่าความซวยคือทำพิธีกรคุยแซ่บโชว์เสร็จก็ยืนรอรถแล้วทุกคนน่ะเดินผ่านตรงตึกหลังตรง
อาค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม เขาก็เดินผ่านไปผ่านมาไม่โดนอะไรระหว่างยืนรอรถอยู่อะไม้กั้น
อ๋อ
ไม้ที่กั้นรถอ่ะมันก็ตกลงมาฟาด
อ๋อ
อ๋อ
ก็มึนเห็นดาวไปเลย
ไอ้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 เวลาเราเข้าตึกเงี้ยเหรอ
อุ๊ย
ใช่คือ
ฟาดที่หัวเหรอคะพี่
เอ้า
มันตกลงมาฟาดหัวหนิง
ตรงโอ้โฮ แรงมากอืม
ใช่แล้วก็มึนไปเลยก็ลงไปนั่งคือรู้ตัวอีกทีคืออุ๊ยอันนี้ต้องขอบคุณมากยังไม่มีโอกาสขอบคุณเลยคือพี่ปีเตอร์คอป
เอา
เออ
พี่ปีเตอร์คอปคือมีคนบอกว่าพี่ปีเตอร์คอปอะมาอุ้มไปขึ้นรถ
อืมอืม
เพราะว่ายามเยิมหรือคนแถวนั้นเขาก็ไม่กล้าอุ้มเราไง
อ๋อ อาๆ
ตอนนั้นคือวูบไปเลยเหรอพี่หนิง
มันไม่ได้ถึงกับหมดสติแต่ว่ามันมึนอะคือมันตกลงมาฟาดฟาดตรงเนี้ยอ่
อืมอืม
เอา
โอ้โฮ
า
อันนี้คือซุดเลยคือก็เป็นหนักต้องอุ้มขึ้นรถตู้อย่างเงี้ยเหรอ
ก็อุ้มขึ้นรถตู้ไปแล้วด้วยความที่พอขึ้นรถตู้ไปเสร็จมันก็ก็คือมึนๆน่ะ
ค่ะ
มึนๆแล้วก็อาการสักพักมันก็ดีขึ้นก็บอกบอกบอกผู้จัดการว่า
อืม
เดี๋ยวไปถ่ายรายการให้
อืม
เดี๋ยวนะดูสิสมอง
นี่
<laughs> เดี๋ยวก่อนไปถ่ายรายการให้ให้ให้ปั้นจันกับให้พิษ
อา
อ๋อ
ก่อนเพราะว่าน้องอะขอคิวมานานแล้วไปถ่ายรายการให้น้องก่อนสักชั่วโมงนึง
อืม อืม
ค่ะ
ทุกคนก็ถามว่าไหวไหมไอ้เจ้าเด็กสองคนก็บอกว่าไหวไหมถ้าไม่ไหวผมแคนได้นะ
อา
เราก็บอกว่าไหวไหวไหวคือเรารู้ว่าเราเราเป็นคนทำงานเบื้องหลังอะเราก็จะรู้ว่า
ค่ะ
เขาเตรียมงาน
เขาเตรียมงาน
อ
แล้ว
แล้วก็ไปถ่ายให้เขา
า อืม
แล้วพอถ่ายเขาเสร็จก็สปิริตก็แรงกล้ามากพอเสร็จแล้วก็ไปโรงพยาบาลหาหมอ
อา
แล้วเป็นไงบ้างคะ
อา ใช่ คุณหมอว่าไงบ้างคะ?
พักกี่วัน
คือจริงๆที่ที่ที่มันมันเจ็บอะเพราะว่ามันอะไปฟาดมันเขาเรียกมันฟาดลงตรงเนี้ยค่ะตรงกลางหัวแต่ว่ามันเหมือนมันไปเอฟเฟกต์กับ
อา
กระแทก
ตรงหลังคอที่ครั้งที่แล้วอะที่เราเคยล้มไปเมื่อสองสามปี
อืม
อ่ามันก็เลยมีอาการแบบปวดปวดแล้วปวดลงหลังอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่เห็นต้องดามคอใส่
อืม
ไม่ใช่ต้องดามค่ะมันเป็นมันเป็นเขาเรียกเวลาเราทำงานห้องตัดอะมันต้องนั่งอยู่บนคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยเขาก็จะให้ใส่แบบ
อา
ไอ้ที่เหมือนเขาเรียก soft คอนิ่มๆอะกับไอ้ที่รัดหลังอย่างเงี้ยค่ะให้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
บังคับให้ตัวเราตรงๆอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อแล้วเรากี่กี่อาทิตย์ผ่านไปคะเนี่ยอันนี้
อันนี้ผ่านมา สามได้ไหมสามอาทิตย์
สามอืม
หรือหรือเกือบเดือนแล้วมั้งน่าจะ
ค่ะ
ฟาดฟาดเคราะห์อะไรไหมคะ
ถึง โอ้โหฟาดเคราะห์หนักมากคือเอาจริงๆแล้วไม่มีใครสงสารหนิงเลยนะคนที่รายการหรือคนที่รู้เรื่องก็บอกว่า คนคือนึกนึกตึกหลัง จี เอ็ม เอ็ม บอกป่ะคนเดินผ่านไปผ่านมาไม่มีใครโดนอ่ะ
อา ๆค่ะ ไม่ชไม่โดนอืม
เออจริงนี่อยู่เข้าตึกประมาณสามพันรอบไม่มีใครโดน
ก็ไม่มีใครโดนหนิงก็แล้วหนิงอะไปไปยืนรอรถอะจุดตรงนั้นอะประจำก็ไม่โดนเหมือนกันอะไรเงี้ยเออ
เออ แล้ว
มันแบบ
มันจะเป็นเอฟเฟกต์อะไรต่อไปในอนาคตไหมคะพี่หนิงตอนเนี้ย
ไม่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 
ระยะยาวยังไงบ้างไหม
ไม่เป็นใช่ไหม?
สาธุอย่ามีอะไร
อ๋อไม่ไม่
ไม่มีอะไรนะ
อันนี้
อาโอเค
เออ
ยังจำจำสามีได้อยู่ไหมคะ
จำได้จำได้จำหน้าทุกคนได้อยู่
<chuckles> อา
หมอบอกว่าไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรยังไงใช่ไหมพี่หนิง
โอเค
อ๋อไอความน่าเป็นห่วงใช่ป่ะความน่าเป็นห่วงเนี่ยพอหนิงว่ามันเป็นความโชคร้ายบนความโชคดีตรงที่ว่าพอเราพอเราเราหาหมอเสร็จ
อืม
เราก็จะรู้สึกเอ๊ะทำไมข้างเนี่ยมันเหมือนมันไม่มีแรงแล้วจริงๆไออาการไม่มีแรงเนี่ยมันเป็นมันเป็นมาตั้งแต่สองสามปีที่แล้วที่มันล้มไปแรงๆ
เออๆ อืม
ปรากฏหมอเขาก็ไปเช็ค เอ็ม อาร์ ไอ เช็คอะไรอย่างละเอียดเขาก็บอกว่ามันมีเส้นเลือดอะ
ค่ะ
อยู่จุดหนึ่งอ่ะมันตีบ
อ๋อ
เหมือนเหมือนเส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงสมองมันตีบอยู่เส้นหนึ่งแต่ไม่ได้อันตราย
อ้อ อ่าอ่า
เขาบอกไม่ถึงขั้นต้องไปผ่าต้องไปอะไรแต่ว่าให้เราอ่ะไปทำกายภาพเอ่อทีทีแล้วก็ไปเหมือนคล้ายๆมันจะมีวิธีฝังเข็มของคุณหมอเขาที่โรงพยาบาล
ค่ะ อืม อืมอืม
ให้เส้นตรงเนี้ยมันคลายแล้วมันไม่รัดพอมันไม่รัดเนี่ยเส้นเลือดมันก็ไม่ถูกบีบ
อืม
เราก็จะไม่แบบไม่เกร็งไม่เมื่อยไม่ปวดอะไรอย่างเงี้ยอ่านั่นแหละ
อืม
เอ็นดู
เอ็นดูตัวเองมากอ่ะ
เออเราเราไปไหว้ไปอะไรไหมแบบว่า
เออ อ๋อเนี่ยเตรียมไหว้พระ <laughs> เตรียมไปทำบุญแล้ว
เออเอออันนี้อันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
เอออันนี้ต้องเตรียมทำบุญแล้วใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้เกี่ยวกับมูละครหรือเกี่ยวกับว่า
ก็ทุกอย่างมูละครด้วยเพราะละครจะออนแล้วสิบห้าสิงหาฝากด้วยนะคะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ ก็เรื่องสุขภาพเรื่องอะไรด้วย
ค่ะอ่ะปะนี้เรื่องโพสต์ฟาดโพสต์ฟาดฟาดใครอะไรยังไง
อืม โอ้
นี่
เล่าหน่อย
โหย
เราไม่เจอกันนานเลย
เออใช
เออ่
จริงๆอันเนี้ยไม่มีอะไรเลยคือหนิงกับพี่เจี๊ยบอะละครลงพร้อมกันก็ต้องฝากละครว่าของหนิงเองอะลงสิบห้า
อืม
เออเออเออ
หนิงลงสิบห้าสิงหาพี่เจี๊ยบเข็มซ่อนปลายพี่เจี๊ยบลงต่อสิบหก สิบเจ็ดพี่เจี๊ยบลงสิบเจ็ดใช่ป่ะ
อ่า
ใกล้กัน
ก็เลยก็เลยแล้วมันเป็นละครเนื้อเรื่องที่มันมันเกี่ยวข้องกับกับแคปชั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วตอนนี้วีชาเออเขาเรียกอะไร วี ที อาร์ ป่ะ
อ๋ออ๋อตัวอย่างออกมาแล้ว
ตัวอย่างตัวอย่าง
ตัวอย่าง teaser
ที่สุดเออ
เออมันก็ออกมาแล้วมันก็คือค่อยๆค่อยๆค่อยๆเผยกับแคปชั่นแต่ละอันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อสรุปก็คือโปรโมทละคร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรใช่
เราก็นึกว่าสามีเออ
คนก็ตกอกตกใจอะไรยัง้ไง
โอ ยสามีสามีฝากคนนี้ค่ะ
แม่
ว้าย
เออ
เฮ้ยแหวกหน้าแหวกหลัง
จะดูจะจะดูแลแทนใช่ไหมคะ
ว้ายว้ายว้ายค่ะ
รับสมัครเมียน้อยเออไม่ใช่
รับสมัครค่ะ
เออ
แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ
เออ
ไม่มีปัญหาอะไรค่ะใช่
อืมอืม
ค่ะ
อืม
อีกหนึ่งเรื่องพี่หนิงคือวันนี้เอ่อขออนุญาตถามอัยการเขา
อ๋อ
อืม
คุณ
เราหนึ่งคนที่แบบติดตาม
คุณแซน
อืมอืม
เออ
ใดๆตั้งแต่เออห้า
อืมอืม
ค่ะ
เดือนแล้วพี่หนิงเออ
อืม
ก็ตามที่อัยการท่านว่า
ค่ะ
ค่ะเออ
ค่ะ แล้วแล้ว
เอาง่ายๆคือเหมือนทุกคนรอความยุติธรรมวันนี้มันก็เป็นผลแล้วเนาะ
อ๋อ
อืมก็ก็จริงๆก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าทุกคนก็รอรอเนอะวันนี้เราก็มันก็ชัดเจนในในหลายๆเรื่อง ก็ก็คงต้องเป็นไปตามนั้นค่ะคือจริงๆก็ก็เราก็เราก็อยู่ภายใต้กฎหมายก็ก็เป็นไปตามนั้น
อืม
ค่ะ
แล้วแล้วของกระหนิงล่ะคะเรื่องเป็น
ส่วนตัวของหนิงใช่ไหมคะส่วนตัวของหนิงก็เอ่อหลังจากวันนั้นที่ที่หนิงไปไปรายงานตัวโดนโดนเรียกไปรับทราบข้อ
อ่ารับทราบข้อกล่าวหา
อ่า
กล่าวหาก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้า
ค่ะ อ่า อ่า
อย่างของทางคุณจินเองเมื่อวานคุณจินก็ไปเหมือนเขาเรียกว่าไปรายงานตัว
ค่ะ อืม
เมื่อวานนี้อ่าก็ก็ยังยังยังอยู่แค่นี้ค่ะ
ค่ะ อืมอืม
อืม
อือฮึ
ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมใดๆในส่วนของเรา
ใช่ณณณตอนนี้ในส่วนของหนิงยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมค่ะแล้วในส่วนของวันนี้จริงๆหนิงก็ยังไม่ได้มีเวลาได้ไม่ได้มีเวลาดูดูข่าวว่ายังไงก็เนี่ยเพิ่งเห็นข่าวไทยรัฐทีวีเมื่อกี้นี้สักครู่นี้เองค่ะ
ค่ะ เออ ค่ะอืมเอาจริงๆส่วนตัวเราด้วยความที่ติดตามเกาะติดเรื่องนี้มาชื่นใจยังไงบ้างแบบเออ
ค่ะ ห้าเดือนห้าเดือนกับคดีแตงโม
ห้าเดือนแล้วที่ผ่านเออ
เออวันเนี้ยมันเป็น
คือจริงๆหนิงว่าหลายๆคนก็คงรอความชัดเจนวันนี้ความชัดเจนมันก็มันก็เป็นไปตามกระบวนการที่หลายๆคนรอคอยก็เป็นคำตอบที่ อันนี้มันก็จะมาพูดไม่ได้หรอกว่าเอ่อจะถูกใจใครไม่ถูกใจใครเพราะแต่ละคนก็จะคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้วคือในส่วนของหนิงก็รอแค่แค่ฟังว่าเออกฎหมายว่ายังไงค่ะ
ค่ะ อืม อืม
อืมอื
ค่ะอ่ะ
ก็เป็น
ม
แอบถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องพี่โออ่ะ
ไปตาม อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าเรื่อง
สี่ห้าเออ
นี่เราไม่เจอกันนานมาก
ไม่เจอนาน ให้กับให้กำลังใจเยอะไหมคะแบบว่าพี่โอ
อ๋อจริงๆจริงๆอันเนี้ยต้องขออนุญาตแบบว่าออกตัวว่าจริงๆเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวพี่เขาแล้วพี่เขาก็โพสต์ชัดเจนแล้วหนิงว่ามันก็เป็นไปตามที่พี่เขาโพสต์อะค่ะ
อืม
เราเป็นน้องเป็นเพื่อนก็ก็มีหน้าที่ในการในการ support ในการ
ส่งกำลังใจเนาะ
ในการส่งกำลังใจให้หนิงไม่เคยไปถามว่า ว่าเออ
เรื่องเป็นยังไง
เออเรื่องเป็นยังไงอะไรยังไงถึงแม้ว่าโอเคอย่างที่ทุกคนเห็นใน
อ่ายังไง
ใน ไอ จี ว่าสองวันนี้เจอกันอะไรเงี้ยก็ไม่เคยถามไม่เคยไม่เคยที่จะไปถามอะไรเพราะหนิงเชื่อว่าเรื่องอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวเพื่อนอ่ะสบายใจที่จะเล่าเขาก็จะเล่าเอง
อืม
อ่าแค่นั้น
อืม
แต่กำลังใจดีเนาะ
ซึ่งพี่โออืม
อ่ะ
เท่าที่เจอ
ซึ่งซึ่งหนิงเจอแกก็กำลังใจดีแกก็บอกว่าโหยทุกคนแบบส่งกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมซึ่งจริงๆพี่จริงๆพี่โอก็เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมพี่หนิงแบบว่า ไม่ค่อยเล่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
เออจริงๆจริงๆมันเหมือนหนิงว่าแต่ละคนน่ะในในเรื่องของความความเป็นครอบครัวหรือ
detail ใด
detail ใดๆอะไรเงี้ยหนิงว่า มันก็เป็นเรื่อง detail ของครอบครัวอืม
ๆค่ะ
อืม
แล้วต่อให้สมมุติว่าจะมานั่งคุยกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นเรื่องของเขา
อืม
หนิงไม่สามารถที่จะมานั่งพูดออกสื่อแทนเขาได้แล้วเขาก็ชัดเจนว่าเขาขอพูดแค่นั้นก็คือแค่นั้นเราก็ต้องให้เกียรติสิ่งที่เขาพูดด้วยอะค่ะ
ค่ะ สภาพจิตใจพี่โอและพี่หนิงเขาโอเคใช่ไหม
โอเคค่ะโอเคค่ะอือฮะ
จากที่เราได้คุยเนาะ
หนิงไม่ได้หนิงไม่ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดที่มันเป็นข่าว
อ่า
คือปกติเวลาเราเจอกันก็เพราะว่าช่วงปิดเทอมหรือช่วงเนี้ยลูกเราก็จะเจอกันอยู่แล้ว
ค่ะ
คือเราเอาลูกไปเล่นที่บ้านแม่ก็ออกไป
อืม
กินกาแฟกินอะไรกันมันก็จะเป็นแบบนั้นเจอกันหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมเป็นสังสรรค์คุยเรื่องลูกไป
ใช่อย่างเมื่อวานเจอกันก็คือเจอกันเพราะว่าไปงานวันเกิดรุ่นพี่ที่รู้จักด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้คุยอะไรกันเรื่องส่วนตัวค่ะ
เออ อื
อ่า
มอ่ะโอเค
โอเคขอบพระคุณค่ะพี่
ขอบคุณนะคะ